สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่ยังไงให้ใช้ชีวิตในยุค New Norm เนี่ยหรือ New Normal เนี่ยได้อย่าง happy และก็มีความสุขด้วยนะ New Norm มันคืออะไรเหรอ คือ norm เนี่ยความหมายก็คือ normal เนาะคือเป็นเรื่องปกติทั่วไป New ก็คือใหม่ สิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงให้พฤติกรรมของเราเนี่ยมันเกิดเรื่องราวใหม่ๆ เกิดชีวิตสไตล์ชีวิตใหม่ๆขึ้นมานะคะ และมันกลายเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติในปัจจุบันนี้ของเรา เมื่อมันเข้าสู่ยุคของ New Norm แล้วเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนแล้ว เราจะสามารถปรับตัวเองได้ยังไง เราจะอยู่ได้ยังไง ที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยคือมีความสุขในช่วงจังหวะนี้กันนะคะเวลานี้เนี่ยคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะ ตัวเองนะคะได้มีการพัฒนาตัวเองตัวส่วนตัวนะคะ ได้พัฒนาตัวเองทั้ง ด้านมืดที่เป็นด้าน dark ของตัวเราเอง ทั้งในด้านที่เราเนี่ย มีจุดเด่นอยู่แล้ว และก็พัฒนาให้มันเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองเยอะมากยิ่งขึ้นทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยจุดนี้เนี่ยเราลืมไปนะ จุดนี้เนี่ยเราเยอะเกินไป จุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เราไม่ควรจะทำเลยนะคะ แต่ตุ่มอาจจะโชคดีตรงที่ว่าตัวเราเองเนี่ยตัวตุ่มเองเนี่ยคือได้รู้ว่าตัวตุ่มเองเนี่ยคือไม่รู้เรื่องอะไร และได้รู้ต่อว่า เราควรที่จะ พัฒนาตัวเราเองเนี่ยไปยังจุดไหนหรอ เพื่อที่จะทำให้ New Norm ของเราเนี่ยเป็นเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตเรา สิ่งแรกเลยนะการยอมรับ การยอมรับเนี่ยคือสิ่งที่เรา หลีกหนีมันไม่พ้น การยอมรับเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย ต้องรับมือให้ได้อ้าวแล้วเราต้องรับมืออะไรเหรอ สิ่งแรกเลยที่เราต้องยอมรับให้ได้คือณเวลานี้คือณเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้ว หากเราเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตามโลกที่มันมีการเปลี่ยนไป โลกจะบังคับให้เราเปลี่ยนอยู่ดี โลกจะบังคับให้เราเปลี่ยนอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วณวันนี้มันอยู่ที่ว่าเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ หรือเราจะโดนบังคับให้มีการเปลี่ยน หลายคนณวันนี้ไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำ ไม่ว่าเป็นคนที่ทำงานราชการทุกสาขาอาชีพ นะคะ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ สมัยก่อนปลาใหญ่อาจจะกินปลาน้อย แต่ไม่ใช่แล้วสำหรับปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้คือปลาเร็วกินปลาช้า และใครกระโดดขึ้นอยู่บนโลกออนไลน์ได้เร็ว กระโดดขึ้นบนโลกออนไลน์ได้ทันณวันนี้นะผมบอกได้เลย นั่นแหละคือเป็นปลาที่ว่ายน้ำได้อย่าง ได้อย่างรอด เราสามารถที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยตุ๋มบอกกำลังจะบอกทุกคนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยตุ๋มเป็นคนหนึ่งที่กลัวมากๆกับเรื่องของการทำโลกออนไลน์ unileverlife นะคะ เป็นบริษัทที่ มีนวัตกรรมในเรื่องของการที่ มีผลงานการวิจัยที่วิจัยว่าโลกข้างหน้าคือโลกออนไลน์ แต่ตั้งแต่ปี 16 มาแล้วนะ แต่นี่ปี 21 แล้วปรากฏว่าตัวตุ๋มเองเพิ่งได้มีการปรับเปลี่ยนตัวเอง เพิ่งมาได้มีการยอมรับตัวเองว่าเฮ้ยโลกเป็นเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เมื่อปีที่แล้วคือ 2020 แต่ตุ๋มกำลังจะบอกทุกคนว่าเวลานี้คือเวลาดีที่สุดนะคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีการเปลี่ยนตัวเองเมื่อปี 2016 ที่ผ่านมา ตุ๋มว่านะ พวกเราเนี่ยอาจจะกินท้อไปเนี่ยหลายลูกหลายเม็ดแล้วก็ได้ แต่ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเพราะระบบรองรับระบบหรือว่า ใน YouTube มีกูรูที่เก่งๆ ให้เราเนี่ยคือศึกษาความรู้เนี่ยเยอะแยะมากมาย คลิกบนแค่มือถือเราก็สามารถที่จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานี้คือเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเอง ให้เรากลายเป็นคนอีกคนหนึ่ง ให้เราอยู่บนโลกอีกใบหนึ่งมาให้ความรู้กับผู้คนสิ่งใดที่เรามีอยู่ในตัวณเวลานี้เราออกมาให้ความรู้ผู้คน เรามีวิชาความรู้ ถ้าเกิดเราทำบุญด้วยวิชาความรู้ เราจะยิ่งฉลาดมากยิ่งขึ้นไป นะคะ ก็เป็นเรื่องของการทำบุญอีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเราควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรล่ะ การเปลี่ยนแปลงมันมีได้หลายแบบนะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของ skill ของเรา คือทักษะความรู้ความสามารถของเรา รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ attitude การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโลกภายในของเรา อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงที่เป็นทางด้านของ skill หรือทักษะต่างๆ เปลี่ยนแปลงได้แบบ ตุ๋มบอกได้เลยนะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ได้ เท่าทันกัน เราบวกของความโชคดี ความขยัน ความสม่ำเสมอ ในสิ่งที่เรากำลังจะทำอะไรบางอย่างตุ๋มเชื่อนะคะว่าเรายิ่งเป็นคนที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดตัวเรายอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ แค่ ส่วนที่2ที่เราจะต้องทำต่อเมื่อเรายอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้ว คือการพัฒนาตัวเองที่ไม่หยุด ไม่หยุดในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านของทักษะในสิ่งที่เราควรจะรู้ หรือการพัฒนาในเรื่องของโลกออนไลน์ การอ่านหนังสือคือวิธีหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนทุกคนเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ไม่ว่าเราจะได้รับการ feedback มาเรื่องใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าแต่ประเด็นหลักสำคัญเรายอมรับหรือเปล่า ถ้าเกิดเรายอมรับแสดงว่าเฮ้ยเราพร้อมที่จะมีการพัฒนาและไปต่อ สิ่งที่จะสามารถบ่งบอกเราได้นะคะว่าเรายอมรับพัฒนาไปต่อแล้ว คืออะไรรู้ไหม คือเรามีความสุขขึ้นหรือเปล่า เราได้ผ่านช่วงเวลานั้น และ สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือเปล่า ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว และผลลัพธ์มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เรามีความสุขขึ้น เราก็แค่ไปต่อเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าช่วงชีวิตของเราเนี่ยทุกคนนะตุ่มบอกให้ว่าเรายังมีช่วงชีวิตที่เราจะเจอเรื่องที่มันเป็นสิ่งท้าทายเราอีกเยอะแยะมากมาย แต่ตัวเราเองต้องผ่านเรื่องท้าทายที่เกี่ยวกับตัวเราเองเนี่ยไปให้ได้ก่อนหลังหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยไปต่อในช่วงจังหวะนี้ได้นะคะ คือการลงมือทำคือการที่ทำให้คือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ คือการที่เราเนี่ยจะพัฒนาตัวเราเอง และมีการลงมือทำเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยทะลุตัวเองเนี่ยผ่านไปได้ คนเก่ง จะไม่สามารถเก่งได้เมื่อเราหยุดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นะคะ คนเก่งจะสามารถที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่เก่งได้ เมื่อตัวเราเองเนี่ยหยุดการพัฒนา และบอกตัวเองว่าฉันเก่งแล้ว และก็ฉันก็ไม่ไปต่อ นะคะ ตัวเองว่าฉันจะมีการอ่านหนังสือวันหนึ่งแค่ครึ่งชั่วโมงก็พอ นั่งอ่านหนังสือกันกับพวกเพื่อนๆ มานั่งเอ้ย เราได้อะไรจากการอ่านหนังสือตกผลึกกันจบการอ่านหนังสือก็แยกย้ายกันไป หลังจากนั้นก็มานั่งพูดคุยกันถึงเรื่องงาน เพิ่มเติมเรื่องงานเมื่อวานเราได้ทำอะไรเกี่ยวกับงานของเราไปบ้าง แล้วเอ้ยวันนี้เราจะทำอะไรบ้างหรอเกี่ยวกับงานของเรา อย่างนี้คือตุ่มรู้สึกว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ดีมาก ดีมากๆเลยแหละที่เราได้มีการพัฒนาตัวเราเองอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับการลงมือทำนะคะกำลังจะบอกทุกคนนะว่า แค่เราได้มีการยอมรับปรับเปลี่ยนในช่วงที่มันเกิด New Norm นี้ขึ้นมา และก็มีการพัฒนาเราหาวิธีที่เราจะพัฒนาว่าเราจะพัฒนายังไงแค่นี้นะ และเราก็ต่อเรื่อง ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ อ่านหนังสือฟังการอ่านหนังสือทุกๆเช้า ปรับแนวคิดดีๆมันก็ได้เราก็ได้อะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆให้กับชีวิตตัวเราเองแล้วแค่นี้นะเราก็สามารถอยู่ในยุคของ New Norm เนี่ยได้อย่างมีความสุขแล้วนะคะแพลตฟอร์มใดๆไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าเราจะอยู่บนเราต้องการอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ว่าเราต้องการจะเป็น คนที่ให้พลังใจกับคนอื่นๆนะคะหรือว่าเราต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพผู้คนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลความสวยความงามของผู้คนเราพัฒนาได้หมดเลยเวลานี้คือเวลาที่ดีที่สุดตุ่มเนี่ยคือ บอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีที่ยอมรับตัวเองว่าเราเนี่ยมีข้อด้อยเรื่องอะไรแล้วเราก็พัฒนาไปต่อพัฒนาไปต่อซึ่งตุ่มก็เชื่อด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าเพื่อนๆก็มีจุดที่เราเนี่ยมีจุดที่เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ผ่านจุดนี้เราแค่ปรับเปลี่ยนแนวคิดเรานิดนึงเท่านั้นเองพัฒนาไปต่อลงมือทำอย่างสม่ำเสมอก็ฝาก3เรื่องนี้นะคะในเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนแปลงในยุค New Norm ของเราเนี่ยยังไงให้เราเนี่ยมีความสุขและไปต่อได้อย่างแบบโอ้โหมีความสุขมากๆนะคะซึ่งตัวตุ่มเองเนี่ยได้ทำมาแล้วตัวตุ่มเองถึงสามารถได้มาพูดคุยให้เพื่อนได้ฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นและ เมื่อเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วเราแค่พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน small action big difference มันจะเราแค่เปลี่ยนแปลงวันละเล็กวันละน้อยมันก็จะกลายเป็นภาพยิ่งใหญ่ แต่สำคัญตรงที่ว่าเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นไหมและเมื่อเรารู้แล้วจุดที่เราพัฒนาว่าเราเนี่ยมีจุดด้อยอะไรที่เราควรจะต้องพัฒนาเรามีจุดเด่นอะไรที่เราจะสามารถมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เรานำจุดเด่นนั้นมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเรานะคะแค่นี้คือการแบ่งปันการแบ่งปันแค่นี้เป็นเรื่องของการให้เป็นการทำบุญที่ทำให้เราเนี่ย มีชีวิตที่มีความสุขและก็ทำให้เราเนี่ยยิ้มได้เรามีความสุขได้อยู่ตลอดเวลานะคะสิ่งสุดท้ายคือการ ลงมือทำวันละเล็กวันละน้อยอ่านหนังสือวันละนิดวันละหน่อย ได้นั่งสมาธิวันละนิดวันละหน่อยออกกำลังกายวันละเล็กวันละน้อยการปรับเปลี่ยนอาหารที่ทานวันละนิดวันละหน่อย ภาพความยิ่งใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เช่นเดียวกันนะคะช่วงสถานการณ์อย่างนี้นอกจากการพัฒนาความรู้แล้วเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราด้วยกันเราด้วยเหมือนกันนะคะ ออกกำลังกายบ้างเนาะออกกำลังกายทุกๆวันวันละครึ่งชั่วโมงก็ยังดีปรับเปลี่ยนอาหารที่เรากินก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นแล้วและช่วงนี้ยังไงก็แล้วแต่การ์ดอย่าตกนะคะการ์ดอย่าตกแล้วก็มีโอกาสสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้ฉีดไปก่อนเลยฉีดไปก่อนเลยนะคะวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะป้องกันตัวเราเองซะก่อนเนาะ และก็อีกเรื่องหนึ่งที่ตุ๋มฝากเอาไว้ก็คือการลงมือทำสม่ำเสมอนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเราไปต่อได้เราก็แค่ไปต่อให้อภัยกันไปต่อให้อภัยกันไปต่อ กระทบกระทั่งกันมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาให้อภัยไปต่อโดยเฉพาะเหมือนให้อภัยตัวเราเอง ตัวตุ่มเองไม่ใช่ว่าจะไม่มีจุดที่เป็นจุดด้อยนะ จุดด้อยตุ่มเยอะมากแต่เมื่อตุ่มรู้แล้วว่าจุดด้อยของตัวเองเนี่ยคืออะไร ให้อภัยตัวเองแล้วไปต่อ ให้อภัยตัวเองแล้วก็ไปต่อ นะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือเรารู้ไหมว่า เรา มีจุดด้อยอะไร ถ้าไม่รู้นะคะถามคนข้างๆแล้วก็พัฒนาตัวเองไปต่อแค่นั้นเอง